มิงกะลาบาเจ้า วันนี้ก็อยู่กับช่องเจ๋งเป้ง Amazing วันนี้นะคะเราก็จะมาทำอาหารกันอีกแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอาหารของประเทศ <laughs> พม่านะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะถามคุณแม่กันนะคะ ว่าวันนี้เราจะทำอะไรกินกันนะคะ คุณแม่คะวันนี้เราจะมากินอะไรกันเหรอคะ
เจ้าวันนี้มาแปลกๆมาเป็นตะละแม่นะเจ้า อันวันนี้จะมาแกงเนื้อใส่ แกงเนื้อแบบพม่าใส่อย่างเขาเพราะว่า
ผงมัสลา
ผงมะสล่าแบบพม่าแขกๆอย่างเงี้ยเจ้า
มาดูส่วนประกอบกันนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกเลยนะคะก็จะมีเนื้อนะคะ แล้วก็มีพริกอะไรนะแม่จ๋า
พริกแห้งเจ้า
พริกแห้ง แล้วก็มี
หอมแดงหอมขาว
แล้วก็ขิง
ขิง
แล้วก็ผงขมิ้นนะเจ้า
แล้วก็มีที่ขาดไม่ได้ก็คือผงอย่างก็มัสลา
มัสลาผงมัสลาแต่ ผงมัสลามันมีสองอย่าง <laughs> สองประเทศนะคะ มีผงมัสลาของประเทศพม่าแล้วก็ของอินเดียนะคะ แต่จะแตกต่างกันด้วยเครื่องเทศของแต่ละประเทศอะค่ะ ส่วนผสม ของเครื่องเทศ <laughs>
เจ้าก็มีเกลือปรุงรส บ้านเฮาเหมือนต้องเปิ้นไปใส่อันน้ำตาลเฮาก็อย่าใส่ให้น้อยเนาะคนชอบหวานแล้วก็มีใส่น้ำพริกนิดหน่อยก็เจ้า
เราก็จะมาทำตามเครื่องแกงกันนะคะ อย่างแรกนะคะที่เราจะใส่ก็คือพริกเนาะ
พริกนี่ก็ใส่สัก3แกนเนาะคนมักเผ็ดก็ใส่นักๆเนาะ พริกเนี่ยตำพริกกันเนาะ
เราจะตำพอหยาบๆเอานะคะ ระวัง
เกลือ
กระเด็นเข้าตานะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่เกลือนะคะ ใส่เท่าไหร่ดีคะ
1 ช้อนชาเต็มๆเลย
ใส่มา
นี่นะ โอเค อันดับต่อไปเราจะใส่อะไรดีคะ
เนี่ยใส่ หอมเตรียมเนาะ
กระเทียม โอเคค่ะ
โอ้หอมเตรียมหอมแดงมาตัวฮะ
<laughs>
5 5 6 7 7 กีบ
จะได้ มันต้องถึงพริกถึงขิง <laughs> พอหยาบๆนะ
หอมแดงเนาะต่อไป
นี่ระวังกระเด็นเข้าตานิดนึง
ตำหยาบ
หอมแดง7หัว โอ้ยตก
กระดังเอ้ย ระวังกระเด็นเข้าตากันนะเจ้า
โอ้ยครั้งแรกแล้ว แกงแขก กูเตือที่คนอันญาติพี่น้องคนแกงมันคือกินนะเจ้าวันนี้อ่ะมันยะคนเดียวพอเหรอ คนตั้งบ้านก็ช่วยกันลองไปยะตัวเองนะเจ้าลองพอนอ เมื่ออีปอก็หายาวขนาดไหนมะฮุ
ใส่ขิงไง
ใส่ขิง ใส่ขิงก็ไม่ต้องนักนะเจ้าให้พอดี นี่ก็ซอยสักหน่อยหนึ่ง
ก็ระวังกระเด็นเข้าตาอีกนะเจ้า ตอนนี้กลิ่นหอมเริ่มมาแล้วเนาะ
หอมกินขิงกันเนาะ
เจ้า อยากกินโจ๊กเลย
เดี๋ยวขอตามอีกแป๊บนึง
แล้วก็ตำพริกแกงเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ก็ จะหยาบนะคะ ไม่ต้องละเอียดมากนะคะ โอเค แล้วต่อไปนะคะ เราก็จะมาหั่นเนื้อนะคะ จะชิ้นใหญ่หน่อยนะคะ หั่นให้เป็นสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะ
หั่นนี่หน่อยเนาะ
แล้วก็
ใหญ่หน่อยเนาะ
โอ้ ย้ายไปไหม
อันนั้นดีแล้วน่ะ
นี่ได้แล้วเนาะ
ประมาณนั้น
อันนี้เนาะได้เนาะ
เนื้อนี้เป็นเนื้อส่วนไหนครับเนี่ย
อันนี้เป็นคนบอกว่าเป็นเนื้อสันเนาะ ที่ไปกาดไม้คนบอกว่าสันนอก
สันนอกนะ สันในจะไม่ติดเอ็นเลย
ได้เนาะหมองอีเนาะ
ไหนให้เพื่อนๆดูหน่อยว่าขนาดไหนที่หั่นอ่ะ
หั่นก็อันโอ้ติด
อ๋อหั่นไม่ขาดด้วย
เอียงอีเนาะ
ประมาณขนาดนี้นะ
หมองอีหมองอีเนาะ
อย่าให้เล็กไป เดี๋ยวให้หั่นเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปแกงกันนะ
เดี๋ยวเราก็จะไปแกงกันต่อเลยนะคะ เมื่อกี้นะคะ ลืมบอกไปว่าเราต้องใส่น้ำมันด้วย ถ้าของต้นฉบับนะคะ น้ำมันอ่ะเขาจะใส่เยอะมากเลยนะคะ ที่บ้านเป็นคนรักสุขภาพก็เลยจะต้องใส่น้ำมันน้อยหน่อยนะคะ โอเคแล้วจะใส่น้ำมันเลยไหมคะ
เริ่มผัดเลย
โอเค พอยังจ๊ะ
พอก่อน
อีก เอาพอ
โอเค ไฟเนี่ยนะคะ เราก็จะใช้ไฟอ่อนๆเลยนะคะ อ่อนๆอ่อนๆเลยนะคะ กลัวไม่อ่อนนะคะ แล้วก็จะใส่เครื่องที่เราตำเมื่อสักครู่นี้นะคะ พริกแกงที่เราตำเมื่อสักครู่นะคะ จะผัดกันนะคะ
ผัดให้หอมก่อน
ตอนนี้นะคะเราก็ผัดพริกแกงจนหอมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่ผงมะสล่านะคะ คอยเน้นย้ำเลยนะคะ ว่าผงมะสล่าเนี่ยต้องเป็นของประเทศพม่านะคะ เราจะให้ดูหน้าหลังนะคะนี่ นะคะ เราก็จะใส่แค่ครึ่งซองก่อนนะคะ ใส่เลยเนาะ โอเค ครึ่งซองนะคะ โอ้หอมจังเลย
อืม
โอ้โหกิน
หอมขนาดโอ้ยถ้าคนทั้งบ้านได้กินด้วยกันนี่จะดีขนาดเลยเนี่ย
โอ้กลิ่น แรงหอมเลยนะ
กลิ่นเหมือน แกงกะหรี่เลยอะ
อ้าว ผงกะหรี่
อ๋อเหรอ
ผงกะหรี่
ผมก็เลยอันนั้นนั่นเหรอ ขมิ้นเนาะ
ผงขมิ้น
อ้าวผงขมิ้นใส่หมกได้เจ้า ใช่นักก็
สองช้อนโต๊ะ
สองช้อนโต๊ะแบบกะๆเอาเนาะ
เอาแบบกะๆเอา
นี่สองช้อนโต๊ะเรา โอเคประมาณนี้แหละ
อ่า
เสร็จแล้วเราก็ใส่เนื้อ
ใส่เนื้อนะคะ
เลย
เนื้อ
ให้คุณแม่ใช้ทัพพีปาดก็ได้มั้ง
ก็ใส่ไปเลย อุ้ย
อ่า
แล้วผัด ตอนนี้ต้องระวังมันจะไหม้ก้น โอ้มันหอมมากเลย
โอ้ แถมน่ากินสุดๆด้วย ต้อง
เขาเรียกอะไรผัดไปให้เนื้อสะดุ้งก่อน
อืม
นะ
อ้าวจามแล้วเหรอคนไทยเนาะ
ผัดให้เนื้อสะดุ้งก่อนแล้วเดี๋ยวเราใส่น้ำล้างครก อีแม่สอนไว้ น้องไฟไฟไปเตรียมน้ำล้างครกไว้ ตอนนี้เราก็เปิดไฟแรงได้แล้วนะ หลังจากเครื่องแกงใส่เครื่องแกงใส่อะไรแล้วนะ อันนี้เราปรับไฟแรงยัง สุดชีวิต
สู่ชีวิตแล้วก็ไฟอันนี้เนาะเปิด
ตอนแรกที่เรา เปิดไฟอ่อนก่อนเพราะว่ากลัวพริกแกงจะไหม้ใช่ไหมจ๊ะ
แรงไหม
ใช่จ้ะ
เจ้า
ตอนนี้เราก็ผัดตึงๆก่อนใจเย็นๆอย่าเพิ่งมาถือเมื่อย
ใส่น้ำ
ต้องผัดให้เนื้อตึงๆก่อน ตึงแต่ไม่ต้องถึงกับโกรธอะเอาแค่ตึงๆ
อันนั้นคนละ
นี่กับเดี๋ยวนี้ก่อนน้ำมันจะเริ่มงวดแล้วนะเจ้าเดี๋ยวเราลองจิ้มแหมกำแล้วก็จะปรุง จิ้มไปแล้วกำนึงละมันรสชาติอย่างก็ได้แล้วเดี๋ยวของเรากินนั่นหวานจะลองใส่จะใส่น้ำตาลไปนะเจ้าแล้วจะจิ้มกับนะเจ้าเนาะลองมาพอแล้วเจ้า น้ำงวดลงละ ใส่น้ำตาลสัก2 ช้อนเนาะ
ช้อนหนึ่งก่อนดีกว่าแล้วชิม
ช้อนหนึ่งอ่ะอ๋อ
น่าจะพอแล้วเพราะแกงอันนี้จะออกรสชาติเค็มเผ็ด แล้วก็หอมเครื่องเทศ แกงพวกนี้จะน้ำขลุกขลิกเพราะว่าจะไว้คลุกข้าว เดี๋ยวลองชิมอีกทีหนึ่ง ยังไงดีไหม
ก็พอดีละ
งั้นก็พอเดี๋ยว
พอแล้วเนาะ
ไปเจอที่โต๊ะ
ตอนนี้นะคะ แกงเนื้อ พม่าใส่มะสล่าก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาชิมกันเลยนะคะ
เจ้าอันปกติแล้วคนพม่าแขกพม่าเนี่ยเนาะเจ้าเปิ้นจะตักอันเข้ามาใส่ไปตอกแล้วเปิ้นจะกินมือเจ้าแต่ว่าเฮาบ่ถนัดก็ขอใจจ้อนซ่อมนะเจ้ามันจะลองกินกันเนาะเจ้า
เดี๋ยวน้ำเราก็จะคลุกข้าวนะคะ
นี่เจ้าชิ้นหนึ่ง
น้ำคลุกข้าวแล้ว
น้องบักกินเพชรนะ
จะออกรสจัดหน่อยต้องคลุกข้าวเยอะ
ขอลองจิ้มเนื้อกันนะ นี่นะเจ้า ห่อนเนี่ย
อาจารย์เนื้อเข้าไปอีกหน่อยนึงเพื่อนๆไม่เห็น จานเนื้อเข้าไปหน่อยนั่นแหละกำลังดี อันดับแรกคือ
ร้อน
ร้อน <laughs> ร้อนเพิ่งกินจากเตา
หอมกินเครื่องแกงขนาดได้เจ้าเนี่ย
แต่พายไม่พูดเลย อร่อยมากน้ำตาคอ นุ่มหรือยังไม่รู้เนื้อ
ยัง บ่ค่อยนุ่มแต่ได้เจ้าแต่ว่าเคี่ยวสักหน่อยหนึ่งเนาะแต่วันนี้เราเอาลำกินได้เจ้าลำเจ้าเข้าเนื้ออยู่เดียวดีนะเจ้า
ลองกินข้าวเดี๋ยว
ต้องกินกับข้าวอันเพื่อนๆตั้งบ้านลองไปย่ากินกันดูนะเจ้าลำดูเจ้าเดี๋ยวจะจิ้มให้หอมสักกำนะเจ้า
ถ้ามีผักแก้มอย่างเช่นกระเจี๊ยบ หรือไม่ก็เป็นพวกแตงกวา
อันนี้ขอกินน้ำน้ำมันนะ
กระเจี๊ยบแตงกวาแล้วก็
กินน้ำคลุกข้าว
บางคนก็กินหอมสดต้นหอม พวกนี้เขาจะกินผักแก้มกันด้วย
คลุกเข้าแล้วเจ้าสีงามเลยนะสีข้าวมิ้นออกเลยนะเจ้าเนี่ย
อันนี้ดีขึ้นเยอะ
กินกับน้ำแกงลำขนาดนะเจ้า ถ้าคนบางคนเปิ้นบ่ชอบกินเนื้อเนาะเจ้า ขอกินน้ำแตนนะเจ้า <laughs> ลำเจ้าลำ
ถ้าเรามาเปลี่ยนข้าวเป็นขนมจีนก็น่าจะเข้านะ
เจ้า ถ้าใส่ข้าว ถ้าจะเปิงเจ้า ถ้าใส่น้ำนักหน่อยเนาะ เอาไว้ใส่ขนมเส้น
หรือจะแนวข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวจิ้มก็ถ้าจะลำเจ้า ถ้าจะ
แล้วรสมันจะออกจัดนะ รสจัด
รสมันจัดจัดเจ้า กินกับผักกับอย่างเนาะ
อย่างนี้ต้องเจ๋งเป้งลำขนาด
ไม่รู้ภาษาพม่าพูดว่าอะไร <laughs> อร่อย
ลำนี่เผาหมูก็เปิ้นนะเจ้า
เดี๋ยวฝากเพื่อนๆ
น้องเผ็ดขนาดเลยอะ น้องเผ็ด น้องมากินเผ็ด
ก็ลองทำกันดูนะคะ ก็ควรจะใส่ตอนที่เราตำนะคะ ควรจะใส่เกลือให้น้อยกว่านี้นิดนึงนะคะ มันจะเค็มนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้กับช่องเจ๋งเป้ง Amazing
บ๊ายบาย
ไปนะคะ
ย